บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง จิตอยู่ใต้อารมณ์และพวงมาลัยห้อยคอพระ
เงียบกริบอยู่งั้นน่ะเฉย แต่ในใจท่านทำจิตทำใจทำให้รู้จักบุญจักกุศลรู้จักเวรจักกรรมเห็นไหม เนี่ยก็ได้ชื่อว่า ความสำเร็จขึ้น ทีนี้ไอ้ตัวพูดเนี่ยมันตัวประกอบเฉยๆ เขาเรียกว่าประกอบแนวทาง ถ้าไม่พูดอ้าวไม่รู้เรื่องกันอีกใช่ไหมล่ะ เพราะเราไม่ใช่มีกำเนิดมาจากคำว่ารู้เนี่ย โดยเฉพาะ สายทางของธรรมะนะ ไม่ใช่กำเนิดมาจากเป็นผู้รู้ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีการพูด บ้างพอสมควร หรือสมควรกับเหตุ อย่างที่พระเจ้าท่าน ได้ชื่อว่า องค์ภควาเนี่ย แปลว่าผู้จำแนกหรือผู้แจก หรือถ้าพูดตามภาษา ชาวบ้านก็เรียกว่า พูดให้ฟัง หรือว่าพูดให้เรารู้เรื่อง ให้รู้เรื่องในสิ่งที่เรียกว่า ความจำเป็น ที่เราจะต้องทำขึ้น ภาษาเสียงก็เหมือนกับภาษาสัมผัส สัมผัสไปให้ใจเรารู้เรื่อง ที่เขาเรียกว่า คนเราที่สามารถจะรู้อะไรเร็วๆได้เนี่ย ต้องอาศัย ที่เราเรียกกันว่าอาศัยหู นะ ตอนนี้ถ้าเกิดคนเราหูหนวกซะอย่างเงี้ยนะ แม่ภาษาใจมันก็รู้ยากจังเลย นะไอจะไปตีบุ้ยตีใบอะไรกันอย่างนี้นะ มันก็คงจะรู้ยากเพราะนั้นภาษาเสียงนี่มันเป็นภาษาที่ เร็วหน่อย เร็วกว่าไปใช้ภาษาอย่างอื่น ที่เราเรียกว่าภาษาใบ้ ก็จำเป็นที่เราจะต้องพูดกันให้มันรู้เรื่อง ซึ่งเราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้าท่าน เทศนาหรือว่าท่านสอนให้เรามีการได้ยินได้ฟัง สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้นเราเรียกกันว่าเราเรียกกันว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจิตมันได้ยิน นะหูเนี่ยมันเป็นลักษณะทางผ่าน เขาเรียกว่ากรองเสียงเฉยๆสัมผัสเพื่อจะให้จิตได้ยิน แต่นี้เมื่อจิตมันได้ยินนะจิตมันก็รู้เรื่อง เมื่อจิตรู้เรื่องนี่มันก็ทำงานไปตามภาษาจิตที่รู้เรื่องขึ้น นะ ที่เราเรียกกันว่าอาศัยวิญญาณเป็นเครื่องประกอบทำให้รู้เรื่อง เช่นตาเรากระทบรูป เราก็รู้จักรูปขึ้น หูได้ยินเสียงก็รู้จักเสียงขึ้น จมูกเรารู้กลิ่น นะ ก็อาศัยจมูกขึ้น กายเรารู้จักสัมผัสคำว่าทุกข์ทั้งหลาย ก็อาศัยกายขึ้น อารมณ์ที่เกิดขึ้นมา ก็ทำให้ใจเรารู้ขึ้น ที่สุดแล้วก็เรียกว่าใจเนี่ย เป็นตัวสำคัญ เป็นตัวรับ เขาเรียกว่ารับรู้รับแจ้งตำแหน่งต่างๆที่ส่งเข้าไป ในลักษณะของ วิญญาณ วิญญาณพาไปให้ ตอนนี้ถ้าคนเรานี่ไม่รู้จักวิญญาณสิ่งที่ให้ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นคนหลงวิญญาณ สิ่งเราเรียกกันว่า หลงรูปหลงนาม หลงเกิดแก่เจ็บตาย นะ ว่าเป็นของดีของเที่ยงของถาวร ของที่ควรจะรักษาเข้าไว้อะไรประเภทอย่างนี้ ก็กลายเป็นคนที่เรียกว่า หลงจนไม่รู้จักสิ่งที่ตนเองมี หรือว่าหลงไปจนที่เรียกว่าไม่รู้จักสิ่งที่ตนอาศัย แต่นี้ไอ้ความหลงตัวนี้เนี่ยก็จำเป็นที่เราจะต้องมาฟังธรรมะ การฟังธรรมะก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ขจัด ไอ้ความหลงเหล่านั้นอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราฟังธรรมะแล้วเราจะหลงอะไรหรอก ยิ่งฟังธรรมะยิ่งปฏิบัติตามธรรมะนะ มันยิ่งจะเลิกหลงมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่เคยประมาทอยู่มันก็ไม่ประมาทละ สิ่งที่เคยทำอยู่นี่มันก็เลิกจะทำขึ้น เช่นเราไปสร้างเวรสร้างกรรมไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งอะไรมากมายก่ายกองอันไม่ชอบในเหตุผลนี่เราก็มีการแกะ หรือการสลัดออกจากความหลงต่างๆเหล่านั้น นี่เขาเรียกว่า อานิสงส์ของการฟังธรรมะหรือการปฏิบัติธรรมะเนี่ยทำให้คนเราเลิกหลง เพราะว่าปกติของคนเรามันมาจากคำว่าหลง ที่เรียกว่าสรยะ ความไม่รู้เรื่องของสลายะที่มีอยู่ในจิต หรือว่าหุ้มห่อจิตอยู่ทำให้เกิดเป็นภาวะความหลง เช่นหลงในทรัพย์สมบัติอย่างนี้ หลงในรูปร่างของตนเองอย่างนี้นะ หรือว่าหลงในอามิสต่างๆที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อม นะหลงไปกระทั่งสามีภรรยาหลงไปกระทั่งลูกทั้งหลานทั้งเหลนหลงไปกระทั่งด้านอารมณ์เช่นไปติไปด่าไปว่าไปโกรธไปเคืองไปหาเรื่องหาราวทะเลาะเบาะแวงเห็นไหม เห็นลักษณะไอ้ตัวหลงมันพาไปไหม มันพาหลงไปจนเราเสียคู่เสียคน อาจจะเสียความเป็นคนไปเลย ที่เขาเรียกว่า มนุษย์ที่ไม่รู้จักทำดีนะกลายเป็นมนุษย์ที่ อย่างที่ลุงอาพูดให้ฟังไว้ตอนเช้ามนุษย์ล้มเหลว มนุษย์ล้มเหลวเขาจึงเรียกว่ามนุษย์ไม่มีสติธรรมะ เมื่อสติธรรมะมันไม่มีนี่มันก็ไม่เกิดเป็นการกะเกณฑ์แห่งความฉลาดขึ้นในสิ่งที่ตนอยู่และอาศัย ก็กลายเป็นยึดมั่นถือมั่นตั้งแต่เกิดกระทั่งตาย นะ เรียกว่ามีความยึดมั่นถือมั่นแล้วทวีความยึดมั่นถือมั่นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งความยึดมั่นต่างๆเหล่านั้น ตนเองไม่เคยคิดไม่เคยพิจารณาไม่เคยปลงไม่เคยละไม่เคยวางนะ มันก็ทำให้กลายเป็นอะไรเป็นทิฏฐิที่มากมายก่ายกอง ถ้าพูดตามภาษาธรรมะเราก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น เป็นตัวกระทำมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้กลายเป็นความวุ่นวายที่เราแก้ไม่หลุดหรือเราเรียกกันว่าเป็นปัญหาชั่วชีวิต ในภาวะจิตนั้นไม่เคยสงบ มีแต่ทุกข์ที่ทับถมเข้ามาทับถมเข้ามา ซึ่งเราเรียกกันว่าไอ้ตัวหลงมันทับถม เสียจนภาวะจิตนี้ไม่เป็นอิสระอะไรเลย จะไปกะไปเกณฑ์ไปทำอะไรให้จิตมันสงบก็ไม่มีความสงบ ตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ำยันเช้าทุกวี่ทุกวัน นะทุกเดือนทุกปีนะกระทั่งชั่วชีวิต กระทั่งเข้ากระทั่งเราตายเข้าโลงนะ ไม่เคยเลยที่จิตดวงนั้นจะมีความสงบ เพราะเกิดขึ้นจากเราไม่ฟังธรรมแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามธรรม ไม่ปลดเปลื้องเรื่องต่างๆที่ตนเอง มีความหลงอยู่อะไรเนี่ย เป็นต้นว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนและเราเองเราก็เป็นบุตรผู้รับคำสอนอยู่ไม่ว่าจะเป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นแม่ชีหรือจะเป็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้ชื่อว่าเป็นบุตรรับคำสอนอยู่ ที่เรียกว่าคำสอนองค์รัตนะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ พุทธังธัมมังสังฆังหรือว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสามข้อเนี่ย นะ เรียกว่าเราจงเอาไปเป็นที่พึ่ง อย่างอื่นไม่ต้องไปเอามาแล้ว เอาสามองค์เนี่ยพอ นะให้รู้จักกราบไหว้ให้รู้จักบูชาให้รู้จักใช้ในคำสอนต่างๆขององค์พระรัตนะเนี่ยพอแล้ว ตอนนี้คนเหล่านั้นไม่พอ นะ ภิกษุสามเณรแม่ชีญาติโยมนี่ไม่พอในการที่จะบูชาซะแล้ว ก็เลยไปหาอะไรมาบูชากันขึ้น เช่นไปบูชาต้นไม้อย่างนี้ นะไปบูชาศาลพระภูมิอย่างนี้ นะหรือว่าไปบูชาภูเขาขึ้นมางี้หรือว่าไปบูชาผีสางนางไม้ต่างๆอย่างนี้ นะหรือว่าไปบูชาไอ้พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรพวกนี้อีกโอ้โห นะไอ้การบูชาเหล่านั้นมันมากขึ้นไหมนะแต่ละอย่างละอย่าง และมีหนำซ้ำก็ไปเก็บอะไรต่ออะไรมาไว้ในบ้านอีกเช่นเครื่องรางของขลังกระตุดผ้ายันนะ สิ่งต่างๆนี่เอามาไว้ในบ้านอีกเป็นเครื่องบูชานี่มันมากไปไหมเนี่ยเราคิดดูสิ ตอนนี้ไอ้สิ่งที่เรานำมาบูชาเนี่ยล้วนแล้วแต่เรารับเขามาทั้งนั้น การรับเหล่านั้นถ้ารับมาโดยตรงโดยไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาก็กลายเป็นรับแบบตัวหลง เขาเรียกว่าหลงรับมาเป็นภาระ สิ่งที่ควรจะรับกลับไม่รับ กลับไปรับในสิ่งที่เรียกว่าไม่มีเหตุมีผล ก็เกิดเป็นภาระของจิตมากขึ้นมากขึ้น นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ปัจจุบันนะ มากมายเหลือเกินนะสิ่งที่ลุงอาพูดให้ฟังเนี่ยมันมีอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยและเราเองอ่ะเราคนหนึ่งนั้นได้เคยไปรับสิ่งนี้มานอกเหนือจากคำว่าองค์รัตนะ นอกเหนือจากคำว่าองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราคนหนึ่ง ซึ่งเคยไปรับมาแล้ว ตอนนี้การรับเหล่านั้นเราอาจจะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้จักเหตุจากผลแห่งการรับเหล่านั้นก็กลายเป็นความลับที่หลงงมงาย เสียทรัพย์สินเสียเวลาเสียประโยชน์ นะ ที่จะเอาเวลาต่างๆที่เรา ไปทำต่างๆเหล่านั้นเอามาทำเป็นกิจกรรมความประพฤติหรือว่ากิจกรรมการสัมมาอาชีพการเลี้ยงดูไม่เอาละมัวแต่ไปไอ้รับอะไรต่ออะไรกันขึ้นมาจนเสียเวลานะ เป็นวันเป็นเดือนไปก็มีอะไรประเภทอย่างนี้ นี่แหละเขาเรียกว่า มนุษย์เราเกิดขึ้นมาจากตัวหลงเป็นต้นเหตุ แต่นี้ถ้าเราไม่มาใช้ธรรมะ ให้เป็นเครื่องสังเกต กับสิ่งต่างๆที่เราหลงไปแล้วมันจะกลายเป็นมนุษย์โมหะ หรือกลายเป็นมนุษย์ที่ล้มเหลว กลายเป็นมนุษย์ที่ไม่มีหลักการกลายเป็นมนุษย์ที่ไม่มีเหตุผล ไม่สมเลยว่าเป็นมนุษย์ผู้รู้จักคัดเลือก ไม่สมเลยที่จะเป็นมนุษย์รู้จักเหตุผล หรือว่าเป็นมนุษย์รู้จักดีชั่วนี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมมันเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่จิตของเรามาก นะ ถ้าจิตตรงนี้ไม่สัมผัสกับธรรมะหรือคำสอน มันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะเป็นต้นว่าเขาสร้างพระพุทธไปองค์หนึ่งเนี่ยนะ เราก็ไปกราบพระพุทธ รู้ไว้แล้วเนี่ยคือองค์พระพุทธ ที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเนี่ยได้เคารพกราบไหว้บูชามาเราก็ไปกราบ ไปกราบบูชาหรือว่าพระพุทธองค์นั้น แต่เราไม่เคยใช้จิตพิจารณาถึงการกระทำของพระพุทธเลย ว่าพระพุทธนี่สอนอะไรเราบ้าง ให้สติอะไรเราบ้างนี่เราไม่เคยคิดเลยคิดอย่างเดียวว่ากราบพระพุทธสักหน่อยนึง นะเมื่อผ่านมาพบแล้วก็กราบสักหน่อยนึง นั่นมันเป็นวิสัยของคนที่เรียกว่า จิตยังไม่มีสติระลึกถึงคำว่าการกระทำของพระพุทธ ตอนนี้ถ้าคนเรามีสติรู้จักการกระทำของพระพุทธก็มีการระลึกถึงแนวทางต่างๆของพระพุทธขึ้น ที่เรียกว่าคัดเลือกเอาแนวทางของพระพุทธขึ้นมาใช้ ที่ท่านจำกัดขอบเขตไว้ว่าให้รู้จักทางดีทางชั่ว ให้รู้จักชีวิตที่เกิดมาและชีวิตที่จะต้องตายไป หรือว่าชีวิตของกรรมต่างๆที่ตนเองได้กระทำขึ้นอะไรอย่างนี้ ถ้าเรามีสติระลึกถึงคำสอนของท่านแล้วก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาด มีการกะเกณฑ์ขึ้นในสิ่งต่างๆแล้วก็มีความประพฤติที่ดีงามขึ้น นี่เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากสติของเราที่รำลึกถึงการกระทำของพระพุทธ หรือว่าคำสอนขององค์พระพุทธนั่นเอง เราจึงได้เหตุได้ผลจากธรรมะที่ปฏิบัติ เราจึงได้เหตุได้ผลจากพระสงฆ์หรือว่าสังโฆโพธิญาณคือแนวทางทั้งหลาย นี่เราก็คงจะเห็น ว่าความจำเป็นแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมะหรือการฟังธรรมะนั้นมีประโยชน์แค่ไหน ไม่ใช่ว่าการฟังธรรมะการปฏิบัติธรรมะนี่จะทำให้เราโง่นะให้เราเซ่อหรือให้เราเป็นผู้ที่สะสมความยึดถือ สิ่งที่ เอ่ยอ้างต่างๆนอกจากว่าจิตเหล่านั้นไม่มีสติในอันที่จะรำลึกหรือว่าไม่มีจิตที่จะคิดพิจารณาเหตุผลเท่านั้นแหละถึงแม้จะฟังธรรมอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่บางทีคนนั้นก็โง่ ไอ้ความโง่นี่มันเกิดขึ้นจากจิตที่ไม่ใช้ให้เป็นการงาน เขาเรียกว่าจิตที่ไม่พิจารณาหรือไม่ปลง หรือว่า ไม่ทำความเข้าใจกับธรรมะหรือเหตุผลนั่นเองเลยก็กลายเป็นผู้ปฏิบัติธรรมะแบบคนโง่ กายอยู่ในธรรมะจริง แต่ว่าใจนั้นไม่ได้เคยเป็นธรรมะ เมื่อใจมันไม่เป็นธรรมะไอ้ใจนั้นมันก็แสดงความโง่ออกมาให้กายได้ปรากฏ ให้วาจาได้ปรากฏ อย่างที่พระเจ้าสอนว่าอย่าไปโกรธเขานะไอ้การโกรธนี่มันไม่ดีมันทำความเดือดร้อนทำความทุกข์กายทุกข์วาจาทุกข์ใจด้วย นะและอาจจะเดือดร้อนกับคนต่างๆในหมู่ในคณะหรือในครอบครัวด้วยอย่าไปโกรธเขานะแต่เราก็ไม่เชื่อ คือที่เราไม่เชื่อเพราะเราไม่พิจารณาถึงโทษของตัวโกรธ เราก็เลยแสดงตนเป็นผู้โกรธขึ้นมาในลักษณะวาจาหรือกายต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้มนุษย์เราก็แสดงความโกรธกันมากมายก่ายกอง ได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระหรือว่าเป็นบุตรของศาสนา แต่ไปแสดงอาการอย่างนี้ให้ปรากฏ นั่นแหละเขาเรียกว่าคนที่อยู่ในศาสนาหรือว่าอยู่ในธรรมะนะเป็นคนโง่ คนที่ฉลาดเขาก็ปฏิบัติตามคำสอนก็ได้ชื่อว่าผู้มีสติมีปัญญารู้จักเหตุจักผล นี่เราเข้าใจไหมล่ะ แต่ก็คงจะเข้าใจนายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ไม่ถึงขนาดว่าหนักสมองหรือว่าจะไม่รู้อะไรไปเลยนะคือยกตัวอย่างให้ง่ายๆ เพราะนั้นน่ะเราเกิดมาในวงของศาสนาและโดยเฉพาะศาสนาพุทธ ไม่ใช่ศาสนาอิสลามไม่ใช่ศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาผีสางนางไม้ นะหรือว่าศาสนาต้นไม้ภูเขาเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่เป็นศาสนาพุทธนะที่เป็นสัจจะ นะคือพระพุทธเจ้าสอนอะไรเป็นสัจจะนะ พระธรรมให้อะไรมีเหตุผลเป็นสัจจะ พระสงฆ์ให้อะไรเป็นแนวทางที่เป็นสัจจะ จึงเรียกว่าเรามีพระสามองค์นี้ก็พอแล้ว ก็ไม่ควรจะไปตะเกียกตะกายหาสิ่งต่างๆเข้ามายึดถืออีกต่อไป นะก็จะได้ชื่อว่าเราเนี่ยปากกับใจตรงกัน คือปากเรารู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือกล่าวได้วาจานั้นเราก็กล่าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกต้องได้ เมื่อทั้งสองประการนี้มันตรงกันแล้วเราก็ได้ประโยชน์ขึ้นจึงเรียกว่าการฟังธรรมและลึกถึงธรรมนั้นมีประโยชน์ทำให้จิตเราฉลาด จิตมันฉลาดแล้วกายมันก็ฉลาดขึ้น นะวาจามันก็ฉลาดขึ้นแต่นี้ความดีก็ปรากฏขึ้นในกายของผู้นั้นในวาจาผู้นั้นในจิตผู้นั้นที่เขาเรียกว่าเหตุผล จะพูดจะจากับผู้หนึ่งผู้ใดก็มีเหตุมีผลจะทำอะไรขึ้นมาทางกายทางวาจาก็มีเหตุมีผล เพราะอะไรเพราะจิตเรารับฟังธรรมะนะตรึกกรองธรรมะปฏิบัติตามธรรมะมันก็เกิดเป็นประโยชน์อย่างนั้น แต่นี้ถ้าเราเป็นนักบวชเป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นแม่ชีเป็นญาติเป็นโยมนะอยู่กับคำว่ารัตนะแปลว่าสุขนะแปลว่าสะอาดแปลว่าใสแปลว่าแก้วแต่เราไม่ใช้คำสอนองค์รัตนะก็กลายเป็นนักบวชที่โง่ เป็นญาติโยมที่โง่ ไอ้ความโง่นี่มันก็จะพาไปเป็นอะไรเราดูสัตว์นั่น ดูหมูดูหมาดูจิ้งจกตุ๊กแกงัวควายช้างม้าต่างๆที่เราพบเห็นนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสัตว์ สัตว์จึงแปลว่าโง่หรือไม่รู้ ชื่อว่าเป็นผู้ รู้จักทุกข์จากสุขแต่ว่าอาศัยจิตที่พิจารณาหรือปรงได้ก็ดีกว่าสัตว์หน่อย เพราะว่าสามารถจะสร้างความเจริญหรือสามารถจะสร้างความดีให้ปรากฏ หรือว่ากระทำความดีของตนเองให้เจริญขึ้นเป็นมนุษย์เป็นอินทร์พรหมหรือจะเป็นพระนิพพานอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่ามนุษย์เราจะทำไป แต่นี้ปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่ใช้วิถีทางของธรรมะเป็นหลัก ไม่ใช้วิถีทางของธรรมะเป็นสติก็มีโอกาส ที่จะต้องเกิดเป็นสัตว์มีโอกาสที่จะต้องตกนรก เพราะว่าอำนาจของกรรมหรือตัวกระทำที่ตนเองทำอยู่นั่นน่ะมันทำอยู่ในลักษณะอารมณ์ของความโลภโกรธหลงทั้งสิ้น ย่อมจะมีความโลภในทางที่ผิด หรือบางทีเราแสดงความโลภในทางที่ถูกนี่แหละแต่รู้ไหมเนี่ยไอ้ความโลภในทางที่ถูกนั่นแหละมันเป็นกรรม นะซึ่งเราก็ไม่หลีกเลี่ยงออกมาเมื่อไม่หลีกเลี่ยงออกมาเราก็ต้องไปแสดง กายกรรมที่เรียกว่าความประพฤติที่ถูกต้องหรือความโลภที่ถูกต้องเป็นกรรมอีก เป็นต้นเราจะยกตัวอย่างให้ฟัง นะ เป็นต้นว่าเราทำผักหนึ่งไร่ นะ ในจำนวนผักหนึ่งไร่เนี่ยนะย่อมจะมีแมลงเข้าไปรบกวนใช่ไหม แมลงที่อยู่ใต้ดินแมลงที่อยู่บนพื้นดินย่อมจะไปรบกวนผักในไร่ของเราเราทำไงเราก็ต้องหาทางป้องกัน นะที่เรียกว่า โลภในความโลภในสิ่งที่ถูกนี่แหละคือไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร เราก็ไปหายามาฉีด แล้วสัตว์เหล่านั้นตายไปเพราะเราอยากได้ให้ผักเราเจริญหรือผักเราดีและไอ้กรรมตัวกระทำที่เราเอายาไปฉีดให้เขาตายทำลายชีวิตมันไปไหน ซึ่งสิ่งนี้เราก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นกรรมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องหรือว่าสุจริตนี่แหละเขาเรียกว่าความโลภในสิ่งที่เป็นธรรมแต่มันก็เป็นกรรมซึ่งเราก็ ไม่ได้คิด ว่ามันจะเป็นโทษแค่ไหนแต่นี้อำนาจกรรมที่เราเคยทำกับเขาไว้ทำลายชีวิตเขากรรมเหล่านั้นไปไหนมันก็ปรากฏมาเป็นลักษณะการปิดบังสติปัญญาของตนเองต่อไป เราก็กลายมาเป็นคนที่เรียกว่าผลัดกันกินผลัดกันนอนผลัดกันประหัตประหารขึ้นในคำว่ายุทธจักรของคำอารมณ์กรรมหรือตัวกระทำหรือในทางภาษาธรรมะท่านก็เรียกว่า วัฏฏะของกรรม ที่เรียกว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ดีและที่ชั่วนี่มันเป็นลักษณะแบบนั้น แต่นี้คนที่เขามีสติปัญญานี่ก็หาทางหลีกเลี่ยงในสิ่งต่างๆออกมา ก็สิ่ง ที่ควรจะหลีกเลี่ยงออกมานี่ก็ พระพุทธเจ้าท่านก็เล็งเห็นแล้วว่ามีทางเดียวเท่านั้นนะที่จะทำให้ชีวิตตนเองหมดพ้นจากกรรมหรือตัวกระทำอย่างเงี้ยก็มีทางเดียวที่เรียกว่าเนกขัมมะ เมื่อมีเนกขัมมะก็ยังไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงต่อไปอีกก็จะต้องมีอะไรมีการกระทำเป็นเครื่องปฏิบัติเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิมีสติรำลึกถึงกรรมพยายามลดละอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นนั่นแหละจิตเหล่านั้นจึงจะไปได้ จิตเหล่านั้นจึงจะสูงขึ้นสูงขึ้นซึ่งเราเรียกกันว่าสีเหลืองประเทืองจิต นะ ผมบาปไหม ที่จริงเขาบอกไม่บาปแล้ว คอมมิวนิสต์มันทำลายชาติศาสนาเราไปฆ่ามันไม่บาปไม่ใช่ว่าเป็นผู้ป้องกันและช่วยเหลือให้ชาติอยู่ ให้ศาสนาอยู่เนี่ยเขาเรียกพูดเอาใจทหาร แต่ที่แท้จริงไปฆ่าเขาไหมไม่ว่าจะฆ่ากันโดยตรงนะ ฆ่ากันโดยเจตนาหรือไม่เจตนาพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าบาปทั้งนั้นนะ เป็นต้นว่า เราสมมติว่าเรายิงปืนเล่นอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้ยิงคนยิงสัตว์อะไรแล้วแต่พอดีไอ้ลูกปืนลูกนั้นมันไปถูกคนตายอย่างเงี้ยเราบาปไหมบาปเพราะบาปโดยที่เรียกว่ายิงเขาตายโดยไม่เจตนา แต่นี้วันหนึ่งเราก็ไปเดินระเหยบ้างไอ้คนนี้มันก็เลยไปยิงปืนโป้งมันก็ไม่ได้เจตนายิงเราแต่ลูกปืนมันไม่ถูกเราตายขึ้นมาเนี่ยไอ้ค่าของกรรมมันเป็นอย่างนั้น ทำเขาโดยไม่เจตนาหรือจะทำเขาโดยเจตนาก็ช่างมันเป็นบาป ได้ชื่อว่าเป็นผู้เบียดเบียนทั้งสิ้น เนี่ย นี่นะจะไปพูดเราได้ไปพูดเอาอกเอาใจอะไรกันบาปก็ว่าบาปสิ ทำบุญเอาหน้า กับทำบุญด้วยศรัทธาพระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าศรัทธาดีกว่าเอาหน้า อย่างเป็นต้นว่าคนไม่มีเงินคนจนเนี่ย แม้มีความศรัทธาเห็นเขาสร้างศาลาขึ้นมาหลังโอ้เราไม่จะได้สร้างศาลาเขานะ ปรึกษากันปู่ย่าตายาย ลูกหลาน เราช่วยกันหาเงินไปช่วยเขาสร้างศาลาสักบาทหนึ่งไป เรามันมีน้อยอีกที่เหลือนี่ก็จะได้เก็บเอาไว้กินไว้ใช้ นั่นเขาเกิดกรองพิจารณาดูแล้วเขาก็เกิดความศรัทธา นะไม่เสียดายในจำนวนเงิน1 บาทเขาก็เอามาสร้างศาลา แต่อีกคนนึงไม่งั้นน่ะ สร้างศรัทธาแบบเอาหน้าเห็นก็ทำน้อยโอ้ยนี่อยากดูถูกเขาด้วย ฟักไปเลย 1,000 บาทฉันทำศาลา 1,000 บาทเนี่ยพระพุทธเจ้าติเตียนเลยไอ้คนนี้มันทำบุญแบบเอาหน้าไม่มีประโยชน์ คือเอาเกียรติเอายศอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ ก็เหมือนอย่าง พระพุทธเจ้าฉันอาหารของยาจก กับฉันอาหารของราชาเนี่ยราชาแต่งสำรับกับข้าวอย่างดีเลยมาถวาย ยาจกคนนั้นไม่มีสำรับอย่างดีนะมีกะลาอยู่ลูกนึงปรึกษากับยายทำไงเนี่ยเราถึงจะได้มีอาหารไปถวายพระพุทธเจ้าอยากจะถวายเหลือเกิน ก็เลยขัดกะลาให้มันสะอาดล้างน้ำตากแดดให้สะอาดหมดกลิ่นหมดไอ นะเพราะเราเป็นยาจกเป็นคนจนผ้าผ่อนจะนุ่งก็ไม่มีแต่ก็อยากจะถวายข้าวองค์พระพุทธเจ้า ก็เอาข้าวใส่กะลาไป ไปถึงก็ประจบขึ้นอธิษฐาน ขอถวายภัตตาหารแด่องค์พระพุทธเจ้า โดยอานิสงส์ที่ทำกุศลครั้งนี้ขอให้เกิดชาติหนึ่งฉันใดอย่าให้ยากจนอย่างนี้เลย นะขอให้มั่งให้มีให้เป็นเศรษฐีเพื่อจะได้ทำบุญทำทานกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้พระพุทธเจ้าเล็งเห็นว่าโอ้โหศรัทธาของยาจกนี้ประกอบไปด้วยศรัทธารู้จักกรรม คือรู้จักความสำนึกในความจนของตนเองนะและรู้จักสำนึกในความมั่งมีของผู้อื่นเขา ก็มองเห็นแล้วโอ้คนจิตของยาจกคนนี้มีเหตุผลมาก แต่ว่าพวกราชานั้นรู้แต่ว่าแต่งภัตตาหารมาแข่งขันกันเอาหน้ากัน อะไรอย่างนี้พระพุทธเจ้ามองโอ้พวกราชาพวกพราหมณ์พวกนี้นะทำบุญแบบเอาหน้าทั้งนั้น เอาชื่อเอาเสียงพระพุทธเจ้าเลยนิ่งเฉยต่อสำรับของราชาและพราหมณ์หันหน้ากลับมารับข้าวในกะลาของยาจก ทำให้พวกเศรษฐีพวกพราหมณ์นั้นตกกระจายใหญ่เลยโอ้โหทำไมพระพุทธเจ้าจึงไปฉันอาหารของยาจกอยู่ในกะลานี่ยาจกนี่คงจะมีบุญกว่าเรานะอะไรอย่างนี้ ก็เกิดเป็นลักษณะ เห็นอกเห็นใจยาจกขึ้น เห็นความยากจนก็มีการสละทรัพย์สินต่างๆที่ติดตัวมาในเงินทองต่างๆให้แก่ยาจกยาจกก็กลายเป็นคนมีเงินขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ย การทำบุญที่เจตนารู้จักกรรมนี่แหละมันเป็นประโยชน์ นะตอนนี้ถ้าทำบุญแบบไม่รู้จักกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญแบบคนโง่หรือคนหลงอะไรอย่างนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่สรรเสริญในการทำบุญหรือการบริจาคของคนโง่ คือคนที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผล เหตุผลของคนที่ประกอบบุญเขาก็เรียกรู้จักกรรมนั่นเอง อย่างเป็นต้นว่าญาติโยมเนี่ยนะ มาทนุบำรุงพระสามเณรแม่ชีที่เนี่ย ที่เรามาทำบุญกับพระสามเณรแม่ชีที่นี่เพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าพระแม่ชีสามเณรที่นี่เป็นผู้ปฏิบัติดี นะและธรรมที่สอนที่สั่งนี้ก็สอนให้เรารู้จักเวรจักกรรม ตอนนี้ไอ้การกระทำหรือการบริจาคนั้นก็เกิดขึ้นจากจิตที่มีเหตุผล มีความเข้าใจขึ้นในการบริจาคของตนก็ได้ชื่อว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีไม่เกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าทำอย่างเสียไม่ได้ทำอย่างเกรงใจถูกบังคับ หรือว่าทำแบบอมิตรสินจ้างที่เรียกว่าทำเห็นแก่ไอ้เครื่องรางของขลังอะไรอย่างนั้น นี่ก็เป็นประโยชน์นะงั้นเราจะทำอะไรก็ทำให้มีเหตุผล เราจะปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติให้มันมีเหตุผล เขาเรียกว่าจะสร้างบารมีก็สร้างให้มีเหตุผล จะสร้างบุญก็สร้างให้มีเหตุผล ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นไหมว่าเหตุผลนั้นมีความจำเป็น ถ้าคนเราทำอะไรไม่มีเหตุผลแล้วมันจะกลายเป็นคนหลง คนที่ไม่มีหลักการหรือว่าคนที่ไม่มีสติอะไรอย่างนั้น คือคงจะเป็นประโยชน์แก่ คนอีกหลายๆว่างั้น อีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน หรือศาสนาที่แท้จริงนี่อาจจะไม่สูญก็ได้ แต่ที่เขาเรียกว่าศาสนารู้จักกรรม สมัยนี้มันไม่ใช่ศาสนารู้จักกรรมมันศาสนาแบบ โกยกรรมกันหรือว่ายึดกรรมกันนะตามหลัก ก็เราดูสินักบวชของเรานะบวชมาไปไหนกันนะ ไปหาลาภหายศนะ ทั้งที่ก็บอกไว้ในตำราว่าให้ตัดโลกธรรม8ประการนั่นแหละเป็นธรรมะ แต่มีนักบวชคนไหนตัดนะ มีแต่จะวิ่งไปหาลาภหายศ ไปแสดงเป็นเกจิอาจารย์เครื่องรางของขลังกระตุดผ้ายัน ทำพระทำอะไร แกะไอ้ลักไอ้ยมนางกงนางกวัก ทำทรงทำสายปัตพงปัตเพียนทำพยงผ้ายานโอ้โหสนุก โยมก็เลยสนุกไปกับเรื่องของนักบวชเลย เดี๋ยวก็คิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเป็นพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ โดนเขากล่อมซะเราเลยเป็นจิ้งหรีดเลยท่านนี้ มือก็เลยมือสั้นมือยาวขึ้น เวลาจะไปทอดผ้าป่ากฐินที่ไหนก็เอาแล้ว รายการนี้แจกเหรียญรายการนี้แจกกระตุดรายการนี้แจกขี้ผึ้งรายการนี้แจกผ้ายันแม่มือสั้นมือยาวก็ให้วุ่นไปหมดเลยเห็นไหมล่ะ การค้าการขายไม่ดีต้องไปหาอาจารย์ขอไฟมาขอแหมาขอประดงตะเพียนมาห้อยกันเอาพยงพยันมาติดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ไปกันใหญ่ นี่แน่ ศาสนากรรมมันก็จบสิ้น ก็เลยสอนกันแต่ความยึดถือ นักบวชก็ยึดถือโยมก็ยึดถือ เอ่ยชื่อเอ่ยนามเต็มกันไป แต่สิ่งที่ สมัยนั้น ที่หลวงอากำลังเดินธุดงค์อยู่ก็ไปเจอพระล้างองค์หนึ่งที่แถวนครปฐม เป็นวัดร้างอยู่กลางทุ่ง แต่มีพระประธานองค์หนึ่งใหญ่มากเลย แหมเข้าไปดูโอ้โหพระประธานนะพวงมาลัยเต็มคอเลย นะแล้วตรงหน้าตักเนี่ยพวงมาลัยเต็มเลยมีใบสีซ้ายคงซ้ายขวาพระคงจะมาบนบานศาลกล่าว คิดว่าเป็นเรื่องของ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพพระเจ้าที่ให้ก็เลยยึดถือกันเนี่ยแต่ที่แท้จริงแล้วไอ้พวกที่ พระเจ้าท่านเรียกว่าโอปาติกะ อยู่กับอากาศนั้นมันหลอกมนุษย์อีกที โดยที่ว่ามันอยู่ข้างๆกับใต้แท่นพระพุทธ